การโหลดได้นะคะทุกคนที่ที่อ่าทางบริษัทเขาเอารูปหรือวิดีโอต่างๆอ่ะไปไว้ในไดรฟ์ส่วนกลางใช่ไหมคะทุกคนจะดาวน์โหลดได้ยังไง ทุกคนจะต้องมีอ่าตัว อาจจะต้องมีแอปโน้ตตัวนี้ค่ะทุกคนเพราะว่านกใช้แล้วมันมันง่ายมากเลย แล้วก็มีตัวแอปแอปไดรฟ์ตรงนี้นะคะอ่าทีนี้เวลาที่ทุกคนอ่ะจะกด จะกดดาวน์โหลดใช่ไหมก็ก๊อปข้อความเนาะไปวางไว้เนี่ยก๊อปลิงก์นะคะไปวางไว้ในแอปโน้ตสามารถไป search ที่ App Store หรือว่า Google Store ได้เลยนะ แล้วก็เราก็จิ้มลิงก์สมมติวิดีโอใช่ไหมคะวิดีโออันนี้ เรากดเข้าไปแบบนี้ค่ะ พอกดเข้าไปมันจะขึ้นจะขึ้นแบบวิดีโออันนี้ใช่ปะแล้วให้ทุกคนจิ้มตรงอ่าจุดจุดสามจุดเนี้ยค่ะทุกคน แล้วนะคะ ทุกคนก็มากดที่ส่งสำเนา เนี่ยมันก็จะเด้งอย่างนี้ขึ้นมาให้ทุกคนเนี่ยดึงขึ้นดึงขึ้นเนี่ยแล้วมันจะเขียนว่าบันทึกวิดีโอ แล้วทุกคนก็กดเนี่ยมันก็จะดาวน์โหลดมันอาจจะใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเป็น เอช ดี เนาะมันมันมีความละเอียดสูง ถ้าเกิดใครดาวน์โหลดให้ได้นะคะ มันแบบถ้าเกิดเราอะไปดาวน์โหลดใน ไลน์ อีกทีนึงอะความละเอียดมันก็จะต่ำลง เพราะว่ามันมันอ่าไฟล์มันโดนบีบอัดนะคะทุกคน ก็เลยแบบเอออยากให้ทุกคนอะมาดาวน์โหลดในไดรฟ์เองได้เลย แต่ถ้าใครแบบว่าเออไม่สะดวกหรือยังทำไม่เป็นอะไรเงี้ยก็ไปเอาที่ที่นกส่งให้ทุกคนก่อนได้ แต่ว่าถ้าใครแบบดาวน์โหลดไปแล้วก็มาที่นี่เลยนะคะ มันก็จะแบบ run อยู่เนี้ยสักแป๊บนึงนะคะแล้วแล้วแล้วมันก็จะถูกบันทึก บันทึกไปในอ่า ใน ในอ่าคลังรูปในมือถือของเรานะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะแบบเออเปิดฟังเปิด แล้วก็เอาไปเอาไปอ่าโพสต์นะคะโพสต์ใน ใน Facebook ที่เป็นแบบ Reel แบบนี้ถ้าใครยังไม่มีแบบนี้ให้อัปเดตเฟซของตัวเองนะคะทุกคน คือมันมันเป็นอะไรที่แบบคนเห็นเยอะมาก มันก็จะมีทั้งในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มแบบพวกหางานอะไรเงี้ย มันก็จะมีที่เป็นแบบ Reel กลุ่มอีกนะคะทุกคน เนี่ยอย่างเช่นหางานเนี่ยค่ะ หางาน สมมติหางานพัทลุงเนาะจังหวัดที่นกอยู่ เนี่ยมันจะมีแบบนี้ทุกคนเห็นปะเนี่ย Reel กลุ่มเนี่ยค่ะ แต่ก็ต้องดูว่าเขาจะให้เราแบบโพสต์ไหมมันอาจจะมีแอดมินมาคอยลบอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ก็คือแบบให้ให้ไปดูในกลุ่มที่เป็นกลุ่มสาธารณะประมาณนี้ค่ะทุกคน ทุกคนลองดูนะใน Reel อะถ้าจะให้ดีนะก็คือวันละนะทุกคนวันละสามถึงห้าคลิปก็คือลงไปเลยหรือใครมีเวลามากกว่านั้นอ่ะก็คือลงลงลงไปเป็นสิบคลิปเหมือนแม่นันได้เลยแม่นันแกก็ลงเป็นสิบคลิปเลยนะคะทุกคน เนี่ยเราก็ลงเราก็ลงเนี่ยพอทุกคนกดเข้ามาใน Reel ปุ๊บเนี่ยใช่ปะมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือ feed ของเพื่อนๆแล้วอันนี้คือ feed ของตัวเองทุกคนก็กดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาสร้างก็กดตรงนี้เพื่อที่จะเพื่อที่จะดึงรูปเนี่ยดึงรูปที่เราที่เราจะโปรโมทประมาณแบบคลิปสั้นๆไม่เกินสิบห้าวินะทุกคนไม่เกินสิบห้าวิก็ได้แต่ว่าใน Reel อะลงได้ไม่เกินหนึ่งนาทีนะทุกคนแต่ว่าเอาคลิปสั้นๆเหมือนใน TikTok ก็ได้มันมันก็คือแบบเออกำลังดีค่ะทุกคนคนเขาก็จะดูวิดีโอเราแบบจบจบแล้วดูต่อดูซ้ำอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยประมาณนี้ทุกคนมันก็จะมีบางอันก็คือคนจะดูเป็นหลักพันหลักหมื่นก็มีนะทุกคนนั่นแหละมันก็คือคนดูเยอะมากแล้วคนดูอ่ะมันไม่ใช่เพื่อนเรา <laughs> เป็นใครก็ไม่รู้ที่ ที่แบบมันคือมันเป็นแบบกระจายไปหมดเลยค่ะทุกคนเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบว่าเออคนทักเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ